น่าจะยังไม่มีอะไร ก็อย่างที่คิดนั่นแหละ ต้องเปิดสักประตูป่ะเนี่ยเปิดก่อนแล้วกันไล่เปิดประตูอย่าเอื้อมมือมา ขากลับมีแน่ๆ ว่าแล้วมีแน่ๆ เราไปโซนผู้ชายก่อนแล้วกันนะ เอาอย่างนี้เลยเหรอคุยยังได้ โอ้ย ไปซัมมอนมาอีกแล้ว ไม่น่ามาหรอมั้ง ไปก่อนละ เขาจะมาห้องไหน ห้องนี้หรือเปล่าเตรียมตัวแล้วไปเลยละกันโอ้ยอย่าดักทางอ้าวมาเหรอมาปิดประตูปิดประตูปิดประตูเออ เดี๋ยวไปทางไหนอะไปทางไหนจ้าว้าว ว้าว ว้าวไปละ งู อ้าว
มาตอนไหนเนี่ยจะเอาไปก็ไม่ถูกแล้วเดี๋ยว ไอ้กลับมาในเกตกู
ปิดทางปิดทางเออ คาเฟ่ทาเรียไปซ้ายงั้นเราต้องไปบาส ห้องอาบน้ำกันเหรอ ก่อนจะไปห้องน้ำแล้วจ้า โอ้ยรถมันเลยนะกะอย่าดึงนะอย่าดึงนะกะเก นี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเหลี่ยมหรอกนะว่าเหลี่ยมไหนมันมีไม่มีนะเออ บอกแล้วไงว่าไม่รู้ทุกเหลี่ยมเหลี่ยมเมื่อกี้คือไม่รู้โอ้ my freaking โอ้ น่าจะทางนั้นมั้ง อะไรเนี่ย โอ้โห ว้าว โอ้ โอ้ โอ้มุดมุดเร็วๆมุดเร็วๆเดี๋ยวโดนลากกูค่ะ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับฮัสซ่า ว้าวเหนื่อยเหลือเกิน